นี่ครับคันที่จะฮิตที่สุดในตอนนี้นะครับคือคันอาชิโน่รุ่นใหม่นะครับก็ตอนนี้มีความยาวใหม่เข้ามานะครับคือ 6.6 ฟุตนะครับมาแล้วนะครับจากเดิมนะครับ7ฟุตนะครับรุ่นนี้จุดเด่นของเขาก็คือถูกทนถึกก็คือท่อนโคนเนี่ยเขาจะเป็นกาไฟอย่างที่บอกเลยนะครับนี่กาไฟจึงได้น้ำหนักเบาส่วนท่อนปลายเนี่ยเขาให้มาเป็นตัน solid ครับนี่ตันแบบนี้เลยนะครับแล้วดูครับกล้างอนะครับไม่ระเบิดแบบกาไฟของรุ่นก่อนๆมานะครับนี่กล้างอให้เห็นนะครับแล้วก็เขาทำมาใน weight ที่น่าสนใจมากๆปกติปลายตัน solid แบบเนี้ย หรือที่เขียนไว้ข้างคันว่า solid tip แบบเนี้ยครับจะทำมาแต่ weight อ่อนๆ weight UL นะครับแต่ทีนี้เขามาทำในรุ่นของ weight MH หรือว่า weight M นะครับก็คือ weight 8-17 กับ 10-20 นะครับคือเขาทำมา2 weight นี่ครับ weight M นะครับ ก็คือ 8-17 แล้วก็ weight 10-20 นะครับคือเขาทำมา weight ตีเหยื่อปลอมหรือตีเหยื่อปลอมทุกประเภทเลยช่อนชะโดกระพงหรือตีเหยื่อปลอมทะเลหรือ weight M เอาไปตกหมึกบนเรือก็ได้ครับเอาไปตกตีเหยื่อปลอมบนเรือเนี่ยครับ ผมกล้างอให้ดูเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นกาไฟผมไม่กล้างอไม่กล้าเล่นขนาดนี้นะครับเนี่ยเพราะว่ามันระเบิดได้ตลอดเลยแต่อันนี้นี่แบบสบายใจขึ้นเยอะครับผม น่าเอาไปลองใช้มากก็ขนาดเดิมนะครับเป็น7ฟุตนะครับ มีด้วยกัน2 weight และ2คันให้เลือกคือคัน spinning และคัน bait นะครับให้เลือกด้วย ตอนนี้เขามีความยาวใหม่เพิ่มเข้ามาคือ 6.6 ฟุตนะครับ 6.6 ฟุตเนี่ยก็คือนี่เลยครับน้ำหนักเบาด้วยเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดูเลยครับน้ำหนัก 6.6 ฟุตเนี่ยน่าจะอยู่แค่ประมาณ125 กรัมนะนี่ผมชั่งให้ดูเลยว่าถึงจะเป็นตันนะแต่มันไม่ได้หนักเพราะมันไล่เบามาด้วยโคนที่เป็นกาไฟสวยๆแบบนี้ครับนี่ โคนที่เป็นกาไฟสวยๆแบบนี้ครับนี่พันลายทั้งโคนเลยนะครับผม ดูน้ำหนักกันนะครับเลข0นะครับ นี่ครับประมาณ123กรัมนะครับประมาณ123กรัมสำหรับ 6.6 นะครับถ้า7ฟุตก็น่าจะมา130กรัมนะครับนี่อันนี้7ฟุตนะครับ ประมาณ130กรัมนะครับ นี่ครับ127กรัมหรือ130กรัมประมาณนั้นครับตีไป ก็ 6.6 ฟุตนะครับจะเบากว่านะครับผมส่วน7ฟุตนี่ก็จะได้เรื่องของความยาวส่งเหยื่อไกลนะครับถนัดมือแล้วแต่ว่าใครชอบความยาวไหนนะครับผมก็ส่วนเรื่องการวางไกด์ก็วางไล่เลี่ยต่างกันแค่ตัวเดียวนะครับก็ผมลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับผมส่วนเรื่องความถึกทนเนี่ย รุ่นนี้อยากแนะนำมากครับดูครับงอให้ดูเห็นเลยครับไม่ว่าจะเป็น spinning นะครับผมหรือคัน bait นะครับคัน bait ก็วางไกด์มาสวยๆเลยครับท่อนปลายตันนี่ งอให้ดูหมดครับนี่ แล้วเบามากๆครับตีได้ทั้งวี่ทั้งวัน 6.6 ฟุตนะครับมาดู weight เหยื่อกันบ้างนะครับ weight เหยื่อก็จะระบุไว้เลยครับ weight 10 20 นะครับผม เหยื่อนี่ให้หนักเลยครับ8ถึง28 กรัมโอ้โห 10 20 นะครับ เวทเหยื่อ8ถึง28 กรัมเลยนะครับ นี่ ตีชะโดได้เลยครับ ตีงานทะเลก็ได้นะครับ 10 20 นะครับ เวทเหยื่อ8ถึง28 กรัมนะครับ นี่ มี 2 เวทให้เลือกนะครับสำหรับ 7 ฟุตก็เหมือนกันเวท8-17 และ 10-20 ส่วน 6.6 จะเหลือเป็นเวท 10 20 แล้วนะครับ ตอนนี้จะเหลือเป็น 10 20 แล้ว สนใจกดที่ตะกร้าได้เลยครับ คันตีเหยื่อปลอม ท่อนปลายตันโซลิดแบบนี้ของอาชิโน่นะครับ น้ำหนักโคนเป็นโคนกาไฟเบามากๆครับ ทั้งคันน้ำหนักรวมแล้วเบา สวยในราคา 790 บาทไม่ถึง 800 รีบกดเข้ามาเลยนะครับ ที่ตะกร้าครับ สวัสดีครับ